สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะเจอกันกับผมและเช่นเคยครับทุกคนวันนี้มาพร้อมกับสายฝนที่ชุ่มฉ่ำมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ฝนเพิ่งจะหยุดไปไม่รู้ว่าคืนนี้จะเรียกว่าลงมาอีกกันหรือเปล่าอยู่ตรงไหนก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนกันเต็มทีแล้วเนาะข้างหลังอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับเพราะว่า 3-4 กิโลจากนี้ไปเนี่ยเหมือนก็จะมีงานประเพณีงานบุญบั้งไฟนะฮะบ้านใครมีบุญบั้งไฟบ้างจะได้ยินเสียงบั้งไฟอยู่ไกลๆนู่นเนาะหวังว่ามันคงไม่ตกมาแต่แถวนี้นะครับคงไม่หรอกเนาะ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องราวของการทดสอบรถของ2ค่ายญี่ปุ่นนั่นก็คือ Honda และก็ Yamaha ฮะพวกเขาก็ไปทดสอบที่สนามในอิตาลีนะครับสนามมูเจโรซึ่งสนามนี้ก็จะใช้แข่งขันเป็นสนามที่ 7 ในสิ้นเดือนนี้พอดีนะครับก็นักแข่งทั้ง2ค่ายอาจารย์จริงก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่ไปก็คือเป็น test rider ของ Aprilia นะครับไปร่วมแจมด้วยแต่ผมจะไม่ได้กล่าวถึงตรงนั้นนะครับจะโฟกัสไปที่ทั้ง Honda และก็ Yamaha นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า รายละเอียดนะครับก็ไม่ได้ว่าถูกเปิดเผยออกมานักนะครับนักแข่งเขาก็ไม่ได้ให้อะไรออกมานะครับไม่ได้มีภาพมีอะไรหรือว่าข้อมูลจากปากคำของนักแข่งเป็นแต่เพียงตัวเลขนะครับที่ผมเรียกว่าเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับใน2วันที่ test แล้วก็มีผลอะไรให้ได้ตามต่อกันบ้างนะครับก็จะวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวให้ฟังในตรงนั้นเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ Yamaha ก่อนเลยนะครับ Yamaha นะครับในรอบนี้ก็มีนักแข่งทั้ง3คนลงไปฮะนอกจาก Alex Rins แล้วก็ Fabio Quartararo ก็จะเป็น test rider ของค่ายก็คือคาร์ล ครัทช์โล เชื่อว่าหลายคนอาจจะแอบสงสัยว่าพี่ปุ้ยครับนักขับทดสอบนักขับ test rider ของค่ายนี้เนี่ย ผมจำหน้าเขาไม่ได้แล้วนะฮะนะฮะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงก็ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาเหมือนกับ test rider ของค่ายอื่นกันเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะสไตล์การทำงานส่วนตัวของ Yamaha หรือเปล่าแต่นะครับคาร์ล ครัทช์โลกำลังจะได้รับสิทธิ์ wild card นะครับได้ลงสนามเก็บข้อมูลในสนามมูเจโร่นี่แหละฮะสนามนี้แหละที่ทำการทดสอบกันนะฮะ โดยคาสโลจะลง wild card ในสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วเห็นเจ้าตัวเปรยๆมาว่าน่าจะมี3ใบ5ตั๋วนะครับตั๋ว wild card ก็ที่โมเจโร่แล้วก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเป็นที่ไหนแต่ถ้าจะให้ผมเดานะฮะผมเดาว่าหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นทวินลิงโมเตงิในญี่ปุ่น นะครับทุกทีจะเป็นไปในแบบนั้นส่วนอีกที่หนึ่งเรายังไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นยังไง ตามจริงแล้วใช้มากกว่านี้ได้ไหมฮะได้ฮะได้ครับใช้6ครั้งเนี่ยได้สบายเลยฮะถ้าคุณจะใช้นะเพราะว่าสิทธิ์เป็นของคุณแล้วเขาให้โอกาสคุณแต่ถ้าคุณจะใช้ครั้งเดียวคุณจะใช้2ครั้ง3ครั้งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาแจกจ่ายสิทธิ์มาแล้วนะครับก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะใช้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ก็นะครับเวลาตัวเลขออกมาเนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกันกับทาง Honda นะ Yamaha จะเร็วกว่าประมาณ 0.4 เลยครับ 0.4 เนี่ยเร็วไหมก็ถือว่าค่อนข้างเร็วกว่าอยู่นะ มันก็สอดคล้องกับการผลการแข่งขันนะทุกคน ผลการแข่งขันที่เราได้เห็นนะฮะว่า ถ้ามองภาพรวมแม้ว่า Fabio Quartararo จะพลาดล้มไปในเลอมองที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถ้าวัดจาก 5 สนามโดยรวมก็คือ Yamaha เนี่ยก็จะดีกว่า Honda อยู่นะครับ 91 อาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่ก็ดีกว่านั่นแหละและผลการทดสอบการ test ก็ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ในรอบนี้ปรากฏว่าคนที่ทำเวลา test ได้ดีของ Yamaha คือ Alex Rins ครับไม่ใช่ควาตาโร่นะ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ไหมไม่หรอกฮะการทดสอบการ test ที่เฮเรสในสเปนที่ผ่านมาเมื่อ 3 สัปดาห์กว่าๆก่อนหน้านู้นไปเนี่ย Rins ก็ ทำตัวเลขเวลาได้ดีกว่านะฮะซึ่ง มีการออกมาเปิดเผยในภายหลังฮะว่าทำไมมันถึงเป็นไปในแบบนั้น Yamaha ใช้แผนนี้ฮะก็ใช้แผนที่ว่าให้ สิ่งใหม่ๆเนี่ยเป็นของ Rins นะครับ part ใหม่ๆต่างๆเนี่ย Rins จะรับผิดชอบตรงนั้นไป ในขณะที่ควาตาโร่จะนะครับได้ setting แบบมาตรฐานหรือว่าแบบ standard ทั่วๆไป ก็คือแบบที่แบบว่าใช้ลงแข่งอยู่ที่ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะฮะก็เพื่อที่จะดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับว่าของใหม่ของเก่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ดังนั้นนะครับในรอบนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าผมก็ไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนนะครับไม่แน่ใจว่า Yamaha เขาใช้แผนไหนจะเป็นแผนเดิมหรือเปล่าแต่ตัวเลขออกมาในตอนนี้ Rins ก็ขึ้นหน้าแฟบอยู่ก็ถือว่าประมาณ 0.3 กว่า 0.4 เลยฮะ ก็ราวๆที่ว่าทิ้งห่าง Honda ไปประมาณนั้นประมาณ 0.3 นะฮะ ก็ไม่ได้ว่ามากแต่ก็ไม่น้อยนะครับกำลังอยู่ในช่วงได้ลุ้นกันพอดีออกมาในตรงนี้ซึ่งนะฮะ Yamaha เองก็พยายามที่จะดิ้นรนนะครับกับปัญหาในเรื่องของการเข้าโค้งโดยเฉพาะในช่วงกลางโค้งเนี่ยจะมีปัญหากับการยึดเกาะในล้อหลังฮะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่มันมีความเกรี้ยวกราดเกินไป ถ้าคนไหนที่เป็นแฟน Yamaha ตัวจริงเสียงจริงก็คงจะพอจำเหตุการณ์นี้ได้ใช่ไหมครับว่าครั้งหนึ่งคาร์ล คาสโตรนะ test rider เนี่ยก็เคยให้คำแนะนำกับทาง Yamaha ว่าตามจริงเครื่องยนต์ของ Yamaha เนี่ย มันรู้สึกว่ามันมีความก้าวร้าวนะครับเกินไปหน่อยละ มันควรจะมีความ smooth ความลงตัวความนุ่มนวลกว่านี้หน่อย เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่นุ่มนวลเนี่ยมันจะขับยากขึ้น แล้วมันก็จะสูญเสียจุดเด่นจุดแข็งนะครับที่เคยมีในเมื่อก่อนนั้นก็คือความคล่องตัวในโค้ง นั่นก็คือสิ่งที่เป็นข้อเสนอแนะนะฮะคือคาสโลมองในตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างจากนักแข่งอย่างควาตาโร่ นะครับถ้าย้อนไปประมาณสักปีแล้วนะฮะ ควาตาโร่จะต้องการรถที่แบบว่ามีพละกำลังที่มากขึ้นโดยเฉพาะในอัตราเร่งความเร็วไหลปลายอย่างเงี้ยใช่ไหม ในขณะที่คาสโตรมองว่าตามจริงมันควรที่จะไปลดความเกรี้ยวกราดความแรงของเครื่องเนี่ยลงไปเสียด้วยซ้ำเพื่อที่จะให้มันนิ่มนวลขึ้นควบคุม ได้ง่ายขึ้นในโค้ง เขาให้เหตุผลที่กวนๆว่า ในโค้งเนี่ยมันไม่มีใครที่จะไปวิ่ง300เหมือนทางตรงหรอก แต่นั้นหนึ่งสนามมันมีทางตรงอยู่แค่ จุด2จุดไม่เกินนี้นะฮะดังนั้น 70% ก็เป็นสนามส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นแบบนั้นนั่นก็คือเป็นข้อเสนอแนะซึ่งเรามองว่าเฮ้ยทำไมเขาสวนทางกันนะอะไรเงี้ย แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็มีปัญหาแบบนั้นจริงๆล่ะนะฮะก็คือ มันเกิดความไม่นิ่งนะครับความไม่ไหลลื่นเนี่ยทีนี้สิ่งที่ Yamaha แก้ไขดูเหมือนว่าท่อที่เป็นท่อทรงยาวนะครับที่ผมมักจะแซวขำๆเนี่ยนะไม่ซีเรียสกันนะฮะ ผมมักจะแซวว่านี่คือท่องูดินนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บางคนก็อาจจะเรียกท่อพญานาคท่อบ้องหลาอะไรท่ออะไรก็ว่ากันไปนะ ก็มันจะเป็นท่อที่คล้ายๆของ KTM ในยุคหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็สิ่งนี้ Yamaha เคยเอามาทดสอบทดลองในเนิ่นนานแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่วาเลนติโนโรซี่ยังไม่ retire นะครับยังคงอยู่ Yamaha ไปนู่น นะ ก็นะครับไม่ได้ถูกใช้แบบจริงจังสักทีนึงแต่พอมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมันไม่ smooth สักเท่าไหร่เนี่ย ก็เลยเหมือนว่าจะเอาท่อตัวนี้มานะฮะให้มันระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันดูนิ่มนวลขึ้น ประมาณนั้นใช่ไหมฮะแต่พอทำมาตรงนี้รู้สึกว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การยึดเกาะที่ล้อหลังเลยฮะในส่วนของกลางโค้งนะฮะที่เข้าไปเนี่ย ก็เลยทำให้จุดเด่นตรงนี้มันหายไป ซึ่งถ้าจะวิเคราะห์ในตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ Yamaha ในครั้งที่แล้วนะก็พยายามที่จะแก้ปัญหาแล้วด้วยการเอาแชสซีตัวใหม่มา ซึ่งรินส์ก็ไม่ชอบมันนะครับในตอนแรกก็บอกไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้ใช้ ในขณะที่ควาตาโร่บอกว่าเดี๋ยวรอเก็บข้อมูลเพิ่มสักหน่อยหนึ่งก่อนดีกว่า ซึ่งควาตาโร่ก็เอาไว้เจ้าแชสซีตัวนี้นะครับมาใช้ใน การแข่งขันในฝรั่งเศสอาจจะเอามาแค่รอบเดียวครับ FP1 ในรอบเช้าหลังนั้นรอบบ่ายก็ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างนี้ไง จากนั้นนะครับเราได้เห็นตัวเลขเวลาที่ออกมาในแบบนี้เนี่ย มันก็ถ้าเอาไปเทียบนะเอาไปเทียบกับของเดิมนะฮะก็เร็วขึ้นกว่าของเดิมอยู่ครับประมาณ 0.5 0.6 อยู่ อันนี้เอาไปเทียบกับเวลาใน การแข่งขันนะฮะในการ qualify นะฮะไม่ได้ว่าเป็นการเอาไปเทียบกับการทดสอบการ test แบบนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับผมไม่แน่ใจว่า เขาวางแผนการ test เนี่ยแผนเขาคืออะไรยังไงกันบ้าง ก็คือผมแค่ยกตัวอย่างมานะครับมันไม่ได้วัดผลได้ 100% นะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมหมายความว่าไอ้ข้อมูลที่เอามาเทียบกันที่บอกว่าเร็วกว่าเดิมช้ากว่าเดิมเนี่ยนะ ถ้าเทียบกับของเดิมของตัวเองก็คือเร็วขึ้นนะครับก็เร็วขึ้นอยู่นะฮะประมาณ 0.5 0.6 นั่นแหละเป็นอย่างน้อยนะฮะ แต่ถ้าเอาไปเทียบกับเวลาที่เป็น all new lap เอาให้ all time lap record นะครับเวลาสถิติของสนามเนี่ยซึ่งทำโดยดูคาติโดยฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ยอันนี้ช้ากว่าบัญญาย่าเนี่ยถึง 0.9 วินาทีนะ ช้ากว่าเยอะมากฮะ นั่นคือเป็นดูคาติในปีที่แล้วนะฮะ แต่ Yamaha เนี่ยเอารถปีนี้ไป test ถ้าเกิดว่าปลายเดือนนี้แข่งขันกันจริงๆเนี่ยทุกคนว่ามันจะดูคาติจะไม่ขยับห่างไปเป็นวิเลยเหรอฮะเห็นไหมถ้าฟังมาถึงตรงนี้ FC Yamaha จะแบบอุ๊ยรู้สึกว่าใจหายเลยโอ้โห นี่ก็คือช้ากว่าสถิติเดิมเนี่ยถึงสถิติสนามเนี่ยถึง 0.9 วิเลยเหรอฮะ แต่ทุกคนครับก็ถ้าเอาไปเทียบกับ Best Race Lap เนี่ยอันนี้จะเร็วกว่า สถิติการแข่งขันอยู่ประมาณ 0.5 0.6 อาจจะบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าการแข่งขันมันก็ย่อมช้ากว่าการ test วิ่งทีละรอบอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะ เพราะว่าการแข่งขันมันก็ setting แบบยาวๆใช่ไหมก็จะเป็น setting อีกแบบนึง ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเราไม่รู้นะครับว่า Rins กับ Fab เนี่ยเขาใช้แผนไหนนะฮะแต่เป็นปกติครับการทดสอบการ test มันก็ย่อมเร็วกว่า best race lap หรือว่า Fastest Lap ในปีที่แล้วอยู่แล้วนะฮะชัดเจนในตรงนั้นกัน ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะเขาจะสามารถแก้ไขได้ไหมซึ่งแนวโน้มในฝรั่งเศสก็ถือว่าดีนะ แม้ว่าควาตาโรจะไม่จบการแข่งขันนะครับแต่เขาก็ล้มในตอนที่เขาอยู่ในลำดับที่ 6 ก็มีโอกาสได้ battle กับนักแข่งหลายๆคน ผมมองอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ Yamaha จะต้องตีโจทย์ให้แตกก็คือการ qualify พวกเขาทำไมไม่เคยทำได้ดีเลยทั้งที่เมื่อก่อนก็คือเป็นจุดเด่น ไอ้เรื่องของความเร็วทางตรงมันไม่สู้ดูคาติพละกำลังมันไม่สู้ค่ายอื่นเนี่ยมันเป็นมันเนิ่นนานแล้วฮะทุกคนนะไม่แปลกใจหรอกนะเป็นมาเนิ่นนานแล้วแต่ ตอนที่ Yamaha ยังพอได้ลุ้นอยู่บ้างเนี่ย เขาเนี่ยครับก็คือกำลังพละกำลังของรถเนี่ยมันก็น้อยอย่างที่บอกไปแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือการ qualify ก็คือมักจะ qualify มาได้ดีนะครับก็คืออยู่ใน2แถวตลอดแหละ ไม่อยู่แถวหน้าก็แถว2นะครับภายใน top 5 top 6อยู่ตลอด ดังนั้นมันก็เลยมีโอกาสที่จะต่อสู้กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับวิ่งไปยาวๆรักษา pace ไปดีๆนะครับเรื่องของอาการกินยางอาการอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมีเนี่ยก็อาจจะ รักษาอันดับได้หรือแม้กระทั่งอาจจะไปเล่นกับ ความเสี่ยงอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยางหมดนะครับในช่วง 5-6 รอบท้ายๆอย่างเงี้ยเราจะเห็นตรงนั้น แต่พอนะฮะในยุคนี้นะฮะการ ที่ Yamaha จะ qualify จะเข้า Q2 ยังยากแล้วเอาตรงๆเลยฮะยังไม่ต้องไปลุ้นถึง qualify หรอก แค่นะครับในวันศุกร์รอบบ่ายเนี่ยจะให้เป็นใน10คันแรกเนี่ยก็ถือว่าลุ้นกันแบบหืดขึ้นคอแบบจะต้องมีนู่นมีนี่มีอะไรต่างๆโอกาสดีๆมาส้มหล่นใส่ถึงจะมาได้นั่นก็คือเป็นความจริงที่ปวดร้าวนะครับที่มันก็เกิดขึ้นจริงล่ะ นะ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นเพราะว่าถ้ายุคนั้นนะครับย้อนไป3ปีก่อนเนี่ย Yamaha ในตอนนั้นที่ทำไมถึงทำวัน เสาร์ได้ดีการ qualify ได้ดีเนี่ย คือมันมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือการ เมื่อก่อนมันจะมี3รอบ ที่จะถูกนำมาคิดในการที่จะเข้าไปสู่ Q2 ใช่ไหมก็คือ FP1 FP2 FP3 เขาจะเอารอบเดียวนะครับคุณจะเร็วใน FP ไหนก็ได้แล้วแต่คุณ แต่นะครับพอมา2ปีมานี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ก็คือจากเขาจะใช้เกณฑ์แค่ตั้ง3รอบนะครับใน3 session ในการซ้อมเนี่ยเขาเอาแค่รอบเดียวก็คือรอบบ่ายวันศุกร์หรือว่ารอบ PR เวลา1ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะทุกคน พอมาถึงตรงนี้เหมือนชัดเจนเลยนะครับว่า Yamaha เนี่ยไปไม่เป็นเลย ในขณะที่ทีมอื่นโดยเฉพาะค่ายจากยุโรปเนี่ยก็พาเหรดกันขึ้นมาใน Q2 กันอย่างถ้วนหน้าบางสนามดูคาติก็เหมาทั้ง7คัน8คันเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นปัญหาใหญ่คือผมยังมีความเชื่ออยู่นะว่าถ้า Yamaha มี grid start ใน2แถวแรกเนี่ยผมว่าโอกาสจะได้ลุ้นโพเดียมมันก็ยังพอจะเปิดกว้างอยู่บ้างสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ไงฮะมันยังน่าจะพอมีทางอยู่แต่ดูในทุกวันนี้สิฮะอย่างที่บอกไปลุ้นเข้า10คันแรกในบ่ายวันศุกร์เนี่ยก็ยังเหนื่อยแล้วนะครับดังนั้นมันก็ ยิ่งมันออกไปท้ายๆแถวก็มีโอกาสจะโดนตรงนั้นตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก็โดนไม่ไปแปะเขาก็มาแปะอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากมันก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนกับสตาร์ทในช่วงแถวบนๆนะครับจะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้อยู่จะเพิ่มโอกาสในการ ยืนระยะได้มากกว่าใช่ไหมฮะทุกคน นะครับนี่คือเรื่องราวของ Yamaha ที่นี่ลองมาว่ากันที่ Honda แหละฮะ Honda ก็ขนนักแข่งลงไปนะครับเต็มอัตราศึกเหมือนกันนะฮะก็นักแข่งทั้ง 4 คนทั้งทีมหลักทีมรองครับลูก้ามารินีจวนเมียนะครับแล้วก็ LCR ทั้งซาโก้แล้วก็นาคากามิรวมทั้ง test rider นะครับในส่วนของทางหมายเลข6สเตฟานบาเดอร์ด้วยนะฮะแต่ เวลาของสเตฟานบาเดอร์รู้สึกว่าไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับผมก็เลยคาดเดาว่าเขาอาจจะไปเพื่อทดสอบเก็บข้อมูลบางสิ่งบางอย่างจริงๆโดยที่ไม่ได้แบบว่าสนใจซีเรียสเรื่องของตัวเลขเวลานะฮะอาจจะไปเน้นเก็บข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ในช่วงความเร็วต่ำๆหรือว่าไม่มีจังหวะที่ได้มากดอะไรประมาณนั้นเพราะว่าไม่เห็นตัวเลขเวลาเขาโผล่มานะซึ่งสเตฟานวาเดอร์ก็จะได้ใช้สิทธิ์ wild card เหมือนกันครับในสนามเนี่ยนะครับสนามคาตาลุญญาเนี่ยในสัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็คือจะได้ใช้ก่อนคาร์ลคาสโลครับ ก็คือ test rider ของ Honda ใช้ที่สเปนนะครับหลังจากนั้น1สัปดาห์ที่อิตาลีก็จะเป็นถึงคิวของ test rider ของ Yamaha กันไปนะฮะ ก็นักแข่ง4คนก็เรียงตามลำดับนะครับคนที่เร็วสุดก็คือนาคากามินะแล้วก็รองมาก็เป็น จอห์นเมียเป็นโยฮันซาโกแล้วก็ทาง ลูก้ามารินีมาคันท้ายๆนะทุกคนซึ่งส่วนต่างนะครับก็ ในส่วนเวลาของนากากามิเนี่ยเขาเร็วกว่าของเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ 1.3 วินาทีนะครับ ถ้าเทียบกับเวลาของตัวเองในปีแล้วนะฮะ แล้วก็เร็วกว่าเวลาเดิมที่มาร์คมาร์เกซเคยกดเอาไว้ในปีแล้วเหมือนกันเนี่ยโอ้โหนะฮะก็ประมาณ 0.8.9 เลยนะครับ ก็ถือว่า พัฒนาอย่างน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แม้ว่าเราจะมองนะครับเมื่อเทียบใส่กับ Yamaha นะครับที่ ร่วม test ด้วยกันเนี่ย Honda จะช้ากว่า Yamaha อยู่ถึง 0.4 วินาที นะฮะแล้วก็ช้ากว่าดูคาติสถิติของฟรานซิโกบัญญาย่าอยู่ประมาณ 1 วินาทีกว่าๆเลยทีเดียวนะฮะ 1 1 1 ต้นๆเลยนะ แต่ถ้าไปมองใส่ของเดิมของตัวเองนะก็ถือว่าพัฒนาได้อย่างโดดเด่นได้อย่างน่าสนใจนี่อาจจะเป็นหนึ่งความหวังนะครับที่จะทำให้แฟนๆของ Honda เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะพอมีหนทางได้ขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง แม้ว่ามันจะขยับมากขยับน้อยนะขอให้มันได้ขยับไปประมาณนั้นแหละ ซึ่งโดยล่าสุดนะครับรถที่นักแข่งนะครับเขาทำการ complain มาเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องยนต์ก็โอเคนะครับอันนี้หมายถึงว่าก่อนที่จะไป test นะฮะเครื่องยนต์มันก็โอเค แต่นักแข่งก็จะมองว่าเรื่องของ aero นะครับที่ยังคงตามหลังค่ายยุโรปอยู่ แต่ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมีความเร็วมีความแรงกันอยู่ในตรงนั้นกันนะทุกคน นะครับนี่ก็คือเป็นในส่วนของทาง Honda ที่ผมจะไม่ได้คุยเยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันยังไม่มีอะไรให้ได้ตามต่อเยอะนะครับก็คือมันยังไม่มีนักแข่งคนไหนออกมาพูดออกมาเล่าเลยนะฮะว่าจะเป็นไปยังไงกันบ้างในภาพรวมก็คืออย่างที่บอกไปนะฮะมันก็จะช้ากว่านะครับช้ากว่า Yamaha อยู่ประมาณ 0.4 วินาทีแล้วก็สิ่งที่ทาง Honda เอามาลองนักแข่งเขาอาจจะ ต่อต้านนะครับในช่วงแรกนะแต่พอได้เอาไปลองเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะโอเคที่บอกว่ามันไม่สามารถจะเอารถคันนี้เนี่ยไป ตามต่อหมายถึงว่าไปพัฒนาต่อของ Honda เนี่ยผมตีความ เรื่องนี้ว่าอย่างนี้ว่ามันเป็นในส่วนของโดยรวมนะฮะทุกคนไม่ได้พูดถึงเรื่องของแอโร่หรือเปล่าหรือว่าเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับคือเขาพูดถึงโดยรวมนะฮะว่าDNA มันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปไม่ได้มันควรที่จะทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะมันไม่ใช่แต่เพียงเครื่องยนต์ไม่ได้เพียงแอโร่ คำว่า DNA มันหมายถึงภาพรวม ซึ่งนะครับก็มาต้องมารอดูว่า Honda เขาจะกล้าพอนะครับที่จะทำใหม่เลยหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้เราเคยวิเคราะห์ให้ฟังให้คุยแล้วนะฮะคุยกันแล้วในประมาณสัก2วันที่ผ่านมาใช่ไหมครับทุกคนว่ามันจะเป็นไปยังไงกันบ้างนะทุกคนดังนั้นนะครับหลายๆคนที่ถามผมมาว่าพี่ปุ้ยครับผมเป็น FC ของ Honda ครับเมื่อไหร่พญาอินทรีจะกลับมาสยายปีกจะกลับมาผงาดอยู่บนหัวแถวอีกครั้งหนึ่ง ผมก็บอกไม่ได้จริงๆนะฮะทุกคนเพราะว่า ทุกครั้งที่ถูกถามในเรื่องนี้นะครับถามไปยังใครก็ได้ใน Honda เขาก็จะบอกว่า ในตอนนี้เหมือนไม่มีกำหนดกรอบเวลาชัดเจนนะฮะเพียงแต่บอกว่าเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆก่อนนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้แล้วล่ะฮะทุกคนเพราะว่าตามสภาพที่เห็นเนี่ยแม้ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือยังไงจะมากจะน้อยเนี่ยแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับสามค่ายยุโรปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นช่องว่างที่ชัดเจนอะไรเลยนะฮะที่จะไปตามทันพวกเขาได้นะครับดังนั้นก็คือเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับถ้ารักกันจริงก็เชียร์กันไปเรื่อยนะครับสำหรับ FC ของ Honda หรือแม้กระทั่ง FC ของทาง Yamaha กันด้วยแหละฮะทุกคน ครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะฮะสุดสัปดาห์นี้ก็ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP นะครับแต่ก็จะมี Formula 1 นะ Formula 1 ที่สนามอิมโมลาในอิตาลีครับโดยจะเริ่มต้นการแข่งขันในพรุ่งนี้จะเป็นการฝึกซ้อมนะครับ FP1 FP2 กันไปนะครับก็ใครอยากทราบรายละเอียดของ F1 ไปติดตามผมได้ในช่อง YouTube ช่อง F1 Thailand นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะก็จะเจอผมซึ่งก็จะอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับเนี่ยพอเล่าคลิปนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะ จัดอีกคลิปหนึ่งต่อกันไปเลยเพื่อที่จะเอาไว้เตรียมนะครับไปคุยกับเพื่อนๆในช่อง F1 Thailand กันนะทุกคนเอาวันนี้ลากันไปก่อนนะครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยครับวันที่ฝนเริ่มที่จะทำให้พวกเราหวั่นไหวนะครับไม่รู้จะมาไม่มายังไงเจอกันกับผมได้ในพอดแคสต์พรุ่งนี้สายๆเหมือนเดิมสวัสดีนะครับ